สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Kwan Ultralight อีกแล้วนะครับ วันนี้พอดีผมมี ทดสอบเทคนิคใหม่นะครับ ในการตกปลาซิวนะครับ โดยการ ถ้าตัวเก่าผมจะ เอาเหยื่อคล้องใส่คลิปเลย วันนี้ ผม ลอง เอา ใส่ทุ่นนะครับทุ่นตัวนี้ ก็ได้จากเอา ลูกหมุนยาวหน่อยมาเสียบเข้าไปในทุ่นแล้วก็เหลาให้มันได้ ขนาดประมาณนี้นะครับประมาณนี้แล้วก็ ต่อสายมาสักประมาณ15 เซนนะครับแล้วก็ มัดเบ็ดแล้วก็เกี่ยวด้วยเศษเหยื่อยางเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะไม่ ทำให้ดูตอนมัดนะครับเพราะว่ามัดยากซะเหลือเกิน เอาเป็นว่า เอาให้ดูตอนที่ทำสำเร็จเลยนะครับ เป็นแบบนี้ ลูกหมุนแล้วก็คล้องเลยครับ วิธีใช้นะครับเราก็ตีออกไปเหมือนเดิมแต่ เราจะ ไม่เคาะเร็วเหมือนแบบเดิม เราจะค่อยๆเคาะ ตีออกไปนะครับ หยุดสักพักหนึ่งให้เหยื่อโรยตัวลงแล้วค่อยๆเคาะมาค่อยหยุด แล้วเคาะมาหยุด หาจุดที่ปลาซิวขึ้นเยอะๆ เคาะเคาะเคาะมาแล้วก็หยุด นะครับ เคาะมาแล้วก็หยุด เอาใหม่นะครับ ยังไงได้แล้วครับ เห็นไหม ผมว่าระยะ มันจะทำระยะได้ไกลกว่าแบบเดิมแล้วก็ ทุ่นก็จะพยุง เหยื่อ ให้ลอยอยู่บนผิวน้ำ ปลาก็จะมีโอกาสกัดได้เยอะกว่านะครับอันนี้ผมจะเก็บนะครับ วันนี้ตั้งใจจะเอาไปทำ เป็นอาหารเย็น ก็ ตีออกไปนะครับ ปล่อยลอยสักครู่นั่นไงตอดละ แต่ไม่อยู่ ก็ลากข้อมา ก็ไม่อยู่ ค่อยๆข้อมาในจุดที่มีปลานะครับ ทำไปเรื่อยๆถ้าไม่มีปลากัดก็เอาขึ้นมาแล้วก็ตีออกไปใหม่ นะครับแบบนี้ ตอดละแต่ไม่อยู่ ข้อแล้วก็หยุด ตอดละ ไม่อยู่ครับ แล้วก็ ตีออกไปใหม่ ทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เข้ามาแล้ว ไม่อยู่ ตอดดีมากเลยนะครับ ปลาจะชอบเข้ามาชาร์จเหยื่อตอนที่เหยื่อตกครั้งแรกเลย โอ้ อยู่ครับ นี่ไง เอ้า หลุด เอาใหม่ ตอดแล้วครับแต่ยังไม่โดน อยู่ครับ ไม่โดนครับ ไม่โดนอีก ก็กลับมาเช็คเหยื่อใหม่อีกทีนี่ไง เหยื่อหลุดครับ ก็จัดเหยื่อใหม่ ดูนะครับวันนี้เราจะได้ปลากี่ตัวนะครับ ที่ออกไป นี่ไง ได้แล้วครับ อีกหนึ่งตัวครับ ปลาซิวครับตัวสวยอยู่นะ ก็เก็บนะครับ ตอนนี้เราก็ย้ายมาอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดที่คาดว่า นี่ไง นั่นไงไม้แรกก็ได้เลย นี่ไงครับปลาซิว จาก การตกด้วย เหยื่อยางนะครับ เศษเหยื่อยาง ไม่โดน เหยื่อต้องเช็คเรื่อยๆนะครับอย่าให้ เหยื่อยางมา งอมาบังคมเบ็ดนะฮะ เคาะแล้วก็หยุด ปลาน่าจะอยู่ไกลฝั่งละ เนี่ยลงก็ตอดเลย ถ้ามีปลาตอดก็เขย่าเขย่าแล้วก็ปล่อย นี่ไงครับมาละ ทำระยะได้แล้วก็ ตก ง่ายกว่า แบบที่ไม่ถ่วงอะไรเลยนะครับ แต่ถ้าตะกวงถ่วงตะกัว มันก็จมเร็ว นะครับ มันก็จะเลยจุดที่ปลาซิวเขาอยู่ เพราะฉะนั้นเราใช้วิธีนี้ มันก็จะทำให้โอกาสได้ปลาเยอะกว่า มีปลาใหญ่เข้ามาไล่ปลาซิวด้วย เนี่ยถ้ามันยังตอดอยู่แล้วก็ ปล่อยให้มันตอดโอ้ไม่โดน ยังตอดทุนอยู่เลย มาอีกตัวแล้วครับ นี่ไง ตกปลาซิวเนี่ยถ้าได้ตัวพยายามเอาขึ้นมาจากฝั่งให้ห่างฝั่งหน่อยนะครับ ว่าพวกนี้ ปากมันเล็กเวลามันดิ้นแล้วมันจะหลุดไวมาก ครับ นี่ไง <coughs> รีบเอาขึ้นฝั่งนะครับเดี๋ยวเขาจะหลุด เขาหลุดง่ายมาก ถ้าเขา ลากทุ่นแล้วก็วัด สวนเบาๆนะครับ ลากขนาดนี้ยังไม่โดนเลย นี่ไงมาอีกตัวแล้วครับ ต้องรีบเอาขึ้นครับจะหลุด ปลาซิวจากเศษ เรือยางครับ เก็บ สัก20-30 ตัวนี้ก็ ทอดได้แล้ว นี่ไง ลงปุ๊บก็ได้เลยต้องรีบเอาขึ้นครับจะหลุด ตัวครับ สนุกนะฮะ ลากมาแล้วก็หยุด ไม่โดน ไม่โดน นี่ไงมาแล้วครับ สนุกเลยครับแบบนี้ เต็มปาก ครับ เก็บนะครับ ลองทางนี้บ้าง อ้าวโดนแล้วครับ นี่ไงหนึ่งตัว ถ้านะท่านใดจะลองเอาไปประยุกต์กับการใช้ เหยื่อสดผมว่า น่าจะได้เยอะ ถ้าใช้เหยื่อสดน่าจะกินทุกไม้เลยนะครับ แต่ผมว่าแบบนี้ท้าทายดี นึกว่าจะโดนแล้ว มาแล้วครับ ถ้าไม่หลุดก่อนนะ อีกตัวครับ ก็เก็บครับ แล้วก็มาจัด เหยื่อใหม่ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับเรามาดูผลงานของเราดีกว่านะครับเราได้ประมาณกี่ตัว ก็ ไม่ขี้เหร่นะฮะเนี่ย ประมาณ20กว่าตัว พอได้ชุบแป้ง ทอดนะครับ กินกับส้มตำนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้อง พอแค่นี้ก่อนนะฮะเพราะว่า ค่ำแล้วเป็นอุปสรรคต่อสายตาผมมาก นะครับ เอาไว้มีเวลาเยอะๆผมจะมา ทำคลิปให้ชมใหม่นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุก การติดตามการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ ต้องขอยุติคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ